สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมา reaction 10 Fight 10 นะคะ วันนี้ แน็ก ชาลีกับเจมส์แฟนโฟกัสจะต่อยกันลุ้นมากเลยอะแก แล้วว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่มันแล้วก็ยังไม่ขึ้นชกฉันว่าแน็ก ชาลีน่าจะแพ้
ไม่จะ
แต่ว่าก็ไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงไปดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะ ถือว่าขอร้องนะคะ ทีมไว้5คะแนน
ทีมแบล็กก็สูสีครับมีอยู่ 4คะแนน
โฟกัสไม่มาหรอ ทำไมโฟกัสไม่มา
ที่เห็นเมื่อช่วงที่แล้วตลกตลกแต่ว่าเอาจริงบนสังเวียนเขาทั้งคู่เอาจริงแน่นอนพร้อมหรือยัง
ทำไมโฟกัสไม่มาเชียร์แฟนอ่ะ
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเจอเขาเลยครับทีมแบล็คครับเจมส์ กิจเกษมทีมไวแน็กชาลี
ทำไมโฟกัสไม่มาเชียร์แฟนอ่ะ
มวยคู่ที่ 5 ของ Ten Fight 10 ซีซั่น2 ครับ
เออ อะไรของมันกันวะเนี่ย
ไม่มีใครเดาทางได้เลย ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนสังเวียนนี้
หรือว่าแน็กจะชนะ อ่ะดูดิ footwork แน็กอ่ะ
วันนี้คุณผู้ชมดูสนุกแน่นอนนะฮะ
เชียร์แน็กนะ แต่รู้สึกเหมือนแน็กจะบงปะ
นักชกทั้งคู่เข้ามุมนะครับ
อ่ะเธอ ring girl คือมาจากมิสแกรนด์หรือเปล่าคะวันนี้
แล้ววันนี้ครับผู้ควบคุมการตัดสินนะครับอดีตผู้ฝึกสอนมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยครับพันโทสุภาพบุญรอดครับ
เรามาดูกันค่ะเพราะว่า ring girl ทุกอาทิตย์นะคะมิสแกรนด์จะมาเป็นคนถือป้าย
กรรมการคนที่1นะครับกรรมการตัดสินมวยผู้ตัดสินนานาชาติ IBF International Boxing Federation ดร.ยงศักดิ์ ณ สงขลาครับ กรรมการคนที่2ครับผู้ตัดสินนานาชาติ WBC World Boxing Council พันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับ
อ๋อกรรมการคือว่าระดับโลกหมดเลยเนาะ นะเธอเนาะต้องเป็นระดับสากล
กรรมการคนที่3ครับกรรมการตัดสินมวยผู้ตัดสินจากไอบ้าครับ International Boxing Association อาจารย์ผลศรีหมุนครับ
อันนี้โฟกัสก็มาหนูก็ไม่มา
และผู้ตัดสินบนเวทีครับผู้ตัดสินยอดเยี่ยมสนามมวยลุมพินีและผู้ตัดสินดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยสิบตำรวจโทวัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับ
โฟกัสก็มา
และสาวสวยของเราครับ ring girl ในวันนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์
เห็นไหมมิสแกรนด์มาแล้ว
2018 ครับคุณน้ำอ้อยชนะพร
น้ำอ้อย คือมิสแกรนด์ก็คือมาทุกคนเลยมาเป็น ring girl ให้เธอ
วันนี้ในทุกๆช่องทางการรับชมนะครับจับตาดูให้ดีไม่มีใครเดาถูกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกคนพร้อมแล้วนะครับตอนนี้พร้อมไหม ชมพร้อมกันเลยครับยกที่1ครับ
เริ่ม ฉันตื่นเต้นแทนเหรอ
หันหน้ามากันพี่ฟังกติกาก่อนนะครับ
ดูแน็กดิ
ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง
ดูแน็กดิ
ไม่ห้ามชกต่ำกว่าเข็มขัดระวังศีรษะกระแทกไม่กอดไม่เหวี่ยง ออกอาวุธด้วยสันหมัดเป็นส่วนประทับเป้าหมาย
หมุนตัวได้ไหมครับ
ไม่ตบไม่เหวี่ยงกลับ ห้ามหันหลังไม่ต่อยได้ทอย ชกให้เต็มที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้น ครับ
เอาให้มันนะพี่
เริ่ม ไอ้มันเลยพี่
ครับตอนรับเข้าสู่ Ten Fight 10 ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ PS Battery ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากอามาโดเครื่องดื่มสมุนไพรตราพญานาคแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าครับ
โอ้ย อย่าออกตัวแรงก่อน
มาแล้วครับ มาแล้วครับคู่นี้ นึกว่า Workpoint Cafe แต่ดูครับยกที่1ตอนนี้เจมส์ขยับเข้าหา
หันหลังเปล่า
แน็กชาลีเองก็ป้องกันเอาไว้ครับ นี่แหละครับหมัดมวย มาตรฐานแค่นี้โอ้โหอย่ามาคัดลำตัวดังตุ๊บพี่น้องครับว่าไง
มีบล็อกไว้ด้วยครับทางด้านของแน็ก ชาลี ครับเดี๋ยวดูครับเชื่อว่าน้ำหูน้ำตาของแฟนๆหน้าจอ Workpoint เจ้าของรายการคุณปัญญานิรันดร์กุลนี่น้ำตาเล็ดแล้วครับคุณสมจิตครับแบบนี้ครับ
ตกต่อยแรงมาก
ต้องบอกครับว่าครั้งที่แล้วนั้นเดือดทะลุจอช่อง 23 ช่อง Workpoint จริงๆครับระหว่างหมอเจี๊ยบกับเชียร์ที่กำพรแต่ครั้งนี้ครับแน็ก ชาลีเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอีกคนหนึ่งก็คือเจมส์ครับ
โอ้ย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 
แหมตอนนี้ยังตั้งรับอยู่ยังบล็อกเก็บอาวุธอยู่ครับตอนนี้
ครับต้องสวนต้องโต้นะครับ
คือเขา
ใครที่เชียร์แน็ก ชาลีต้องสวนต้องโต้ครับ ออกให้เข้าสันหมัดออกจากหัวไหล่ครับโอ้ยโดนกระแทกซ้ายหน้าครับเจมส์
ว้
นี่แหละครับการจะตอบโต้คู่ต่อสู้ต้องป้องกันตัวด้วยครับสำหรับแน็กชาลี
อุ้ยโดนต่อยเต็มๆเลยแน็กอะ
กาดยาตกครับกาดยาตก นี่ครับเมื่อกาดยาตกของเราก็ไม่ต้องกลัวโควิด 19 ครับไม่ต้องกลัว แต่นี่หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งอะไรก็พลิกได้ครับกำปั้นไม่มีรู
แน็กมันสลวนเขามากเลยเนาะ
ยังไม่สวนนะครับแน็ก ชาลีแม่เป็นพ่อบุญรับอยู่ครับ
ยังเก็บอาวุธคู่ต่อสู้อยู่ครับเก็บไว้ตั้งแต่ยก1จะถึงยก3ไม่เอาแล้วต้องตอบโต้ด้วยครับแน็ก ชาลีครับ
โอ้ยต่อยแล้วต่อยแล้วแน็กต่อยแล้ว
ครับ เจมนั้นพร้อมเปิดเกมอยู่แล้วครับ
ทำไมแน็กไม่ค่อยต่อยอ่ะ
คุณสมจิต
ครับเจมส์ขยับเข้าหา ต่อย1-2ฮุกแม่
ว้ายเหี้ยโดนแล้ว
ซ้ายสวยทั้งคู่
เจมโดนแล้ว
เอาละครับเอาละครับเอาละเว้ยเอาละวาใครจะสู้ใครจะถอย
อุ้ย
พอออกหมัดก็มีเสียงเชียร์ครับแน็กชาลีครับ
โอ้ยโดนแล้วแน็กโดนแล้วอ่ะ
โอ้รับเยอะครับแน็ก ชาลีรับไปหลายหมัดเมื่อกี้ติดบล็อกด้วยแหวกการเข้ามาด้วย นี่เจมส์ข้อดีสำคัญคือการแย็บนำครับแย็บนำเพื่อที่จะหาออกอาวุธด้วยหมัดขวาตรงโอ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนมาเธอ
นะครับ เขาบอกว่าล่อเสือเข้าถ้ำครับคุณสมจิต
อุ้ยดีนะ
อ่ะ
หลักสูตรนี้ของแน็ก ชาลีล่อเสือเข้าถ้ำครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นครับว่าคำว่าพญากุ้งรู้จักแต่พญานาค
แน็กบล็อกตลอดเลยเนาะ
เดี๋ยวดูครับ พญานาคนั้นสนับสนุนการถ่ายทอดครับ
อุ้ย
พญากุ้งใส่กางเกงบ็อกเซอร์สีชมพูครับเมื่อสักครู่ ครับซ้ายกระแทกไปครับแน็กชาลีแม่หน้าตาเริ่มจะแดงแล้วครับ
โดนหมัดแย็บบ่อยๆครับนี่ฮะเวียงหมัดมันช้าครับมันโค้งฮะ
ว้าย อุ้ยแน็กโดนอีกแล้วอ่ะ
วิถีกระสุนนี่โค้งต้องหมัดแย็บตรงๆของ เจมส์เนี่ยครับสำคัญโอ้โหนี่นวดไปเรื่อยครับนวดไปเรื่อย นี่ไม่ใช่ข้าวสาลีนะฮะนวดไปเรื่อย
เธอว่าเจมส์จะหมดแรงก่อนปะ
ครับ ต่อยตัดลำตัวต่อยหน้าต่อยตรงนะครับ ไม่ต้องสวนบ้างนะครับแน็กชาลีแฟนๆตะโกนแล้วขอทีเดียว 2 ที3ที
แน็กไม่สวนเลยอุ้ยนี่ไงเอาแล้วนี่ไง นางรออยู่แน่เลยเนาะ
มาแล้วครับกำปั้น
โอ้โหน้ำหนักหมัดต้องดูน้ำหนักหมัดด้วยครับ
อุ้ยนาง
ว่าตอบโต้นี่หนักแค่ไหน โอ้ยหมดยกแรกครับเอาล่ะ
อุ้ย
เห็นแล้วครับว่าใครเป็นอย่างไร
เธอว่าไง
โอ้โหต้องบอกเลยครับบรรยากาศทั้งมุมขาวและมุมดำนี่
หมายถึงเจมส์ใช่ไหมเออฉันกลัวนางหมดแรงก่อนนะ
อึ้งทีเดียวครับ โอ้โหนี่ ต้องแก้เกมกันอย่างหนักครับสำหรับมุมขาวตอนนี้
แต่แน็กเนี่ยมันบล็อกใช่ปะมันบล็อกเสร็จปุ๊บอะ
ทั้ง น้องนัทเทพหัสดิน
นางแบบ หาจังหวะเข้า
โอ้โหไปครับไปดูครับ
โดนบ้างไม่โดนบ้าง
สีขาวจะแก้เกมกันอย่างไรครับ
ดีมากแน็กดีมากจะบล็อกได้ดีมากดีมาก
แน็กบล็อกอย่างเดียวเลยแต่ว่าเจมส์คือ
เข้าใจ
ไปอยู่ขวา
มันได้อยู่แล้วแต่อย่าลืม
อะ
ใจเย็น
บล็อกอย่างเดียวไม่ได้บล็อกอย่างเดียวมันเหนื่อย
ใจเย็นนะใจเย็นนะน้องนะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
ออกมากกว่านี้นิดนึง จะแยบหรือจะขวาออกมามากกว่านี้หน่อย
ร้องไห้ปะเนี่ย
ใจเย็นน้องใจเย็น
อย่ารออย่างเดียว
จังหวะแบบนี้เนาะ พี่ขอจังหวะที่เวลาบล็อกแล้วสวนนิดนึงนะ ใครจะสวนนิดนึงทำได้อยู่แล้วนะเองทำได้อยู่แล้วเราดูเชิงแล้วเขาเอาทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ
จังหวะรู้อยู่แล้ว
สู้กว่านี้นิดนึงนะน้องนะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
แต่เมื่อกี้มันรอนานไปนิดนึง
เอ็นดูแน็กอ่ะ
เขาก็ไม่มีแรงจะต่อยเราอะไรมากมายนะน้องนะ
เธอว่าไงอ่ะ
โอเคไหม
สูสีเหรอ
แต่ว่าอย่าให้เขาออกเยอะนะเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่วางไม่วางไม่วาง
ทำได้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 
ไม่ใจเย็น
ทำได้ไม่เป็นไรหายแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เธอว่าสูสีเหรอ
มาอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสมัน เขาไม่มีแรงที่จะมาทุบเราแล้วนะเขาแค่มีจังหวะตรงนี้
แน็กคืออะไรนะ
เขามีจังหวะ body มีหัวมีอะไรรอจังหวะดีๆงัดขวาฮุกขวาก็ได้
เนาะ แต่คนนั้นคือแบบ
แต่ต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้
นวดตลอดเลยอ่ะ
โฟกัสกว่านี้นะ
เขามาสามหมัดเราก็สวนเลยอย่าไปรับเยอะ
ฮุกทีเดียวเลยนะน้องนะ
รับเยอะไม่เหนื่อย
เข้าใจไหม รับเยอะทำไมล่ะจะไม่ต้องไปกระโดดแล้วยกนี้เข้าใจไหมไม่ต้องโดดแล้วนะถ้าจะถอยถอยได้แต่ถอยแบบเดินเราเดินเรื่อยๆเดิน
เออ มาดูเจมส์ดิ
We here to fight, aren't we? Right? เราไม่มาเล่นตลกแล้วนี่ตลกเล่นไปแล้วอ่ะวันนี้มาต่อยมวยนี่ฮะ
มันจะไม่สนุกเอานะเกมถ้าเราปล่อยอย่างเมื่อกี้ไม่สนุกเลย ดูเหมือนเราเลี้ยงเขาก็
ไม่เอาแบบนี้
เออก็
รู้ข้างล่างดู
ไม่เอาแบบ
จริงอ่ะ
ออกหมดเลย
นี้ไม่เอาแบบนี้แล้วต่อยจริงๆเลือกเอาหาจังหวะแล้วต่อย
พอข้างล่าง
อืม
ลงข้างล่างลงไปต่อยท้องเยอะๆยกหน้าเขามีแต่หมัดขวานะอย่างเดียวที่เขามีตอนนี้หมัดขวาคือหมัดหากิน
เขาดูออก
He's got nothing, man.
คือเจมส์ อ่ะ
That's all he got. ต่อยก็ไม่เหนื่อย
ออกกำลังตลอดเลยใช่ป่ะเธอ
Come on, man, we're here to fight.
Come on man you have to fight
โอ้โหยกแรกนี่เห็นแล้วครับความมุ่งมั่นของทั้งคู่ครับว่า ฝึกซ้อมมาอย่างไรครับพี่นกครับ
ยังคุมเกมอยู่ครับแน็กชาลีนะครับเดี๋ยวดูเกม
ครับ
ยกต่อไปครับคุณสมจิตว่าจะเดินแผนแบบไหนนะครับ
คือยกแรกเนี่ยต้องบอกว่าเจไม่เดินแผนถูกเดินเข้าทำแล้วทำได้เห็นนะฮะ
ครับ
ส่วนเน็กเองนี่ก็ยังตั้งรับอยู่เยอะอ่ะมาดูครับว่าภาพช้าในยกที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
นายก็ตั้งรับจริงๆแต่ว่า นางเข้าเป้าปะ
มาดูภาพช้าๆสวยๆทางช่อง 23 ช่องเวิร์คพอยท์ครับโอ้โหนี่
ใช่ไหม ใช่ไหมเธอ
อัปคัดลำตัวนี่ดังตับทีเดียวครับ
ใช่ไหม
พุงกระเพื่อมครับพญากุ้งกุ้งตัวงอนะฮะจะงอเหมือนกุ้งหรือเปล่า
เข้าเป้าเนี่ย โอ้
แต่ว่ากาดนี่ไม่ตกนะครับทางด้านอุ้ยซ้ายกระแทกลูกนี้เต็มหน้าเลยครับ
โอ้โหนี่ไง นี่ไงเนี่ยช็อตเนี้ยแรงสุดแล้วที่แน็กโดนฉันว่านะ
ไม่การเข้าไปนะพี่น้องนะ
จิ้มขวาอีกทีครับซ้ายเติมเต็มครับ
อุ้ย แน็กน่าสงสารแน็กอ่ะ
ส่วนแน็กชาลีก็พยายามครับพยายามป้องกันและพยายามหาหมัด
อุ้ยดูดิ
จะ
เนี่ย
สักหมัดหนึ่งนี่ครับมาแล้วครับ
แต่หลังตอนช่วงยกแรกตอนหลังอ่ะ
เวียง ยังไม่ถึงครับยัง
เจมก็ดูแบบ
พอจังหวะออกหมัดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแน็กชาลีครับต้อง
ไม่ถนัด
เออ
ขยันมากกว่านี้ครับยกที่ผ่านมาตั้งรับเยอะไปนิดนึงครับ
แน่นอนครับ
หมัดก็ถือว่าสวยครับหมัดกระแทกของแน็กชาลีแต่ว่าเจมส์ก็ตัดลำตัวนี่ครับขึ้นบนสลับล่างไปเรื่อยครับ
ครับ แต่ว่า เจมนี่เห็นได้ชัดครับว่าขยันออกหมัดออกอาวุธแล้วครับส่วนแน็กชาลียก2คงต้องเปลี่ยนเกมใหม่ครับ
เฮ้ยเสีย สงสารแน็กอะแน็กมันดูเป็นเด็กอะเนาะ
ตั้งรับเยอะนี่รับเยอะไปเป็นพ่อบุญรับนี่ไม่ดีครับ
เออ
เดี๋ยวดูทางแมทธิวดีนะครับจะแก้เกมอย่างไรครับโอ้ยครอสลูกนี้ครับ
ลูกนี้เนี่ย overhead ครับเวียงไปฟุบ
กันเลยอะสมมติเขาปุ๊บพอโดนเราโดนปุ๊บก็ต้องกัน
โดนนะครับ
หนักนะฮะ
อย่างนี้เลย
โดนนะครับ
ทั้งตัวครับส่งทั้งไหล่ทั้งตัวครับโอ้โห
นี่ ขอทีเดียวหนักๆครับคุณสมจิตครับแผนของแน็กชาลี
แต่ว่าทีเดียวนี้จะโดนโฟกัสหรือเปล่านี่สำคัญที่สุด
ครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับจะต่อยโดนหรือไม่โดนเท่านั้นเอง
ครับ ครับจุดโฟกัสนี่สำคัญครับเพราะว่า
อืมก็จริง
ครับ
ทั้งคู่นี้เป็นแฟนโฟกัสทั้งคู่
อ้าว
<laughs> เอาละยก 2นี่ผมเชื่อว่า
แม่มาเป็น Workpoint Cafe เลยวันนี้
แน่นอนครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะดูสนุกสนานเพราะเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วแต่เชื่อว่าการชกเขาเต็มที่แน่นอนครับ
อืม
เดี๋ยวเจ็บๆเดี๋ยวก็ออกเองครับอาวุธมวยไทย
ครับ
เนาะ
ไปพบกับคุณการครับเชิญครับ
อยู่กับทีมไว้แล้วครับเอาเสียงอยู่ไหนกำลังใจ เรานักมวยทั้งหลายฮะ อยากรู้ว่าแผนของเขาคืออะไรอาเธอร์แผนเราเป็นยังไง
นั่นแน่แท้ โอ้ผมรู้จักพี่เขามานานพี่เขาตั้ง
โอ้ย คุยกับใคร รู้แล้วรู้จักกันมานาน ดูยกแรกแล้วเป็นไงบ้าง
แผนการชก ว่าแน็กเขาเป็นยังไง
พี่แน็กชกเป็นไงครับ
นาแน็กเหรอ
เฮ้ยรายการสดด้วย
นาแน็ก
วันนี้อยากให้น้าแน็กชนะไหม
แพ้ครับ
ให้ชนะเปลี่ยนนะไม่ได้ พี่หนุ่ม แผนของเขาเป็นยังไงดูทรงแล้ว
ผมว่าคุณใส่เสื้อดำดีกว่าผมว่านะฮะ
ครับ
พญากุ้งของเราตอนนี้เนี่ยแผนของเขาคือต้องการบล็อก
ฮะ
อืม
ต้องการแบบดูเช็คน้ำหนักหมัดในยกแรกนะครับพอบล็อกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีหมัดเคลี้ยงควาย
นางเจ็บแน่เลยแน็กอะ
เห็นแล้วเมื่อกี้เหวี่ยงไปทั้งไหลเลย
เวียง ไปแล้วโดนเมื่อกี้เข้าหนึ่งหมัดแล้ว
ถ้าเต็มๆนี่คือน็อกได้เหมือนกันนะ
ถ้าเต็มๆเนี่ยที่ค่ายมีคนหลับ แบบโดนเหมือนโดนยาสลบมาแล้ว
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยฮะ
ต้องลองดูยก2ถ้าฝั่งนั้นโดนฝั่งนี้ชนะน็อกเลยนะจริงเปล่า
แน่นอน
นี่แค่ยกแรกนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ายก2จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ
ชนะน็อก
10 Fight 10 Presented by GS Battery ซีซั่นที่2ครับ
เอ็นดูแน็ก ถ้ายกสองอ่ะแน็กยังบล็อกอยู่นี่ว่าเจมแก้เกมนะ เธอว่าไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทรงไทยดีกว่าตอนเนี้ยฉันว่าตอนเนี้ย
กลับสู่ 10 Fight 10 Presented by GS Battery ซีซั่นที่ 2 นะครับ
เนาะแต่ว่า แน็กเข้าเป้า ไง มาดูกันค่ะยกสองจะเป็นยังไง
ยกแรกนี่ยังดูไม่ออกเลยว่าจะออกหัวออกก้อยนะครับ ไม่เสียเวลาไปกันต่อเลย ยกที่ 2 ครับ
เอาแล้ว
มาลุ้นกันยก2ครับขอบคุณเบอร์ดี้โลชูก้าครับขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามาม่าน้ำยาบ้วนปากเซาสมุนไพรข่อยและตีพลาครับคุณสมจิตครับ
เนี่ย เจมส์ก็เหมือนเดิมอ่ะ
ตามกันต่อครับยกที่2ครับตอนนี้ก็หลังจากที่
โอ้โห
ให้น้ำให้ท่าแล้วก็เปลี่ยนแผนกันใหม่ครับตอนนี้เอ้าเจมส์เดินเข้าหาครับตอน1-2 แหวกกลางเข้าไปโอ้โหมีฮุกขวา
โอ๊ย โอ๊ย กระเด็นโอ๊ย โอ๊ย
นี่ครับ
โอ๊ย
รับเยอะไม่ได้
เอาจริงแล้วครับ
โอ๊ยเจมส์
ครับไม่ดีครับ
เอาจริงแล้วครับคุณสมจิตครับ
เบาๆถ้าเจมส์ทำแบบนี้หมดแรงก่อน
ครับเจมส์จัดหนักจัดเต็มแล้วครับ ว่าไงครับเด็กชาลี
แน็กสู้ลูก
แม่พญากุ้งพญากุ้งทำท่าจะงอแล้วครับกุ้งทำท่าจะงอแล้วครับ
แน่นอนครับ งอเป็นกุ้งครับตอนนี้ไม่ได้ครับแน็กชาลีต้องออกอาวุธเลยครับ
เอ้ย
ต้องออกอาวุธต้องสู้เลยครับ โอ้ย
โอ๊ยเจมมาแล้วอ่ะ
โดนเยอะๆไม่ดีครับ ต้องเรียกวิชาหลายๆอย่างออกมาต้องนับก่อนครับนับหนึ่ง เอาละครับรับตอนนี้มีเลือดกำเดา
อุ้ยแน็กกำลังไหลแล้ว
ไหลออกมาหน่อยนึงครับ แต่ต้องบอกครับว่าต้องใช้ โอ้โหนี่น้องอาเธอร์บอก เชียร์ยังเชียร์ผิดครับน้องอาเธอร์เมื่อกี้ยัง หายใจลดต้นคอครับเอา ลุ้นให้ผ่านยกนี้เลยได้ครับ
ไหวหรือเปล่าครับเน็
ฉันว่าน็อก
แน็กชาลี
กชาลีต้องโต้บ้างนะครับไปตั้งรับนี่อันตรายครับมาครับ
แน็กแพ้แน็กมันไม่สู้เลยอ่ะ
ต้องออกครับเน็กชาลีไม่ออกไม่ได้ครับเจมส์เดินเครื่องเต็มที่แล้ว
เออเอาดิ
เห็นจุดแล้วครับเห็นจุดครับจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับเจมส์โอ้โห
อย่าน็อกนะ
จะปิดเกมเลยหรือไม่1 2 1 2ฮุกเอามาขั้นตัว เอาครับเลือกต่อยเลือกต่อยต้องโต้ครับแน็กต้องออกอาวุธครับต้องสู้หน่อย
โอ๊ย โอ๊ยเลือดออกแล้วโอ๊ย
ครับ ดูสถานการณ์ของแน็กชาลีครับถ้าไม่ตอบโต้นี่กรรมการขวางได้เลยครับ
เลือดออกแล้วอ่ะ
ครับ
เลือดกำเดานี่ทะลักออกมาแล้วครับ
อาจจะมีนับที่
คุณสมจิต
เธอไม่ไหวแล้วแน็กอ่ะ
2หรือไม่ก็จับ TKO เลยครับตรงนี้ต้องระวังครับ
ฉันว่าน็อก
ฟุตเวิร์กออกมาครับฟุตออกมาก่อนโอ้โหหนักจริงๆครับหมัดขวาหมัดเวียงควาย
โอ๊ย
นี่ครับมวยโคราชหมัดเวียงควายแบบนี้ครับหนักจริงๆครับครับเรียบร้อยครับโอ้โหเกมจบเร็วจริงๆ พี่เลี้ยงต้อง
จบแล้วอ่ะ
ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้นะฮะ
ไม่ไหวครับ รับเยอะเกินไปครับ
โอ๊ยแน็กไม่สู้เลยอ่ะ
สู้เต็มที่พี่นกแต่ว่าด้วยความ เป็นมวยความแข็งแรงการออกอาวุธการเก็บอาวุธหรือการหลบหลีกคู่ต่อสู้นี้ต้องบอกว่าเน็กชาลีอาจจะซ้อมมาน้อย
โอ๊ย ไม่ไหวจบแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
แต่หัวใจยืนหยัดอยู่บนเวทีจริงๆครับพี่นก
ร้องไห้อ่ะ
นี่
โอ้ต้องบอกครับว่าโฟกัสนี่ถึงกับหลั่งน้ำตา
ไม่ใช่โฟกัสคนนั้นน่ะ
เพราะว่าเห็นทั้งคู่มาด้วยกันตลอด
คนนั้นไม่ใช่โฟกัส
แต่ด้วยเกมกีฬาของหัวใจของลูกผู้ชาย
คนนั้นชื่อชาชา
อย่างไร ขึ้นเวทีแล้วต้องชกกันให้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายและวันนี้ก็มองเห็นแล้วครับว่าแน็กชาลีสู้อย่างเต็มที่ครับท่านผู้ชมครับ
ว่าแล้วเห็นไหม
ก็นี่เป็นรายการของการชกจริงเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิมครับคุณสมจิตครับ
แน็กบล็อกอย่างเดียวเลยอ่ะ แล้วคราวนี้แน็กบล็อกอย่างเดียวเนี่ยเจมส์เขาก็รู้แล้วเนาะว่าแน็กมาบล็อกใช่ไหมเด้อ
ไม่เป็นไรครับ เลือดของลูกผู้ชายครับเป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
ไม่มีปัญหาครับ
นี่ สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือว่าพิสูจน์ตัวเองบนผืนผ้าใบ
ครับ
และเรียนรู้ว่าการจะชกมวยต้องฝึกหนักแค่ไหน
เก่งอ่ะแน็กก็อดทนเวอร์
ต้องเรียนรู้ขนาดไหนครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้รับรู้ถึงแม้ว่าเจมเนี่ยเห็นจากสรีระรูปร่างฝึกหนักอย่างแน่นอน
ดีไม่น็อกเนาะ จบเร็วมากเลยอ่ะ
ครับ
ส่วนแน็กชาลีอาจจะฝึกกับ สิ่งที่เขาชอบอาจจะฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งด้วยความเป็นตัวเขาเองแต่วันนี้ยืนหยัดด้วยหัวใจครับ
ก็เต็มที่แล้วครับทางด้านของแน็กชาลีครับ ยังอารมณ์ดีอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรครับเลือดกำเดานี่เป็นเรื่องของธรรมชาติครับ
ครับ
เอากำปั้นไปกระแทกสันจมูกยังไงก็เลือดกำเดาทะลักครับแต่ไม่ต้องห่วงครับทีมแพทย์
ครับ
เรายึดความ ปลอดภัยเป็นเรื่องหลักเกณฑ์แรกครับคุณสมจิตครับ
แน่นอนครับมันมีความปลอดภัยบนเวทีอยู่แล้วครับแต่ว่านี่ครับน้องโฟกัสก็เป็นห่วงทั้งสองคนแต่ด้วย
เอ็นดูแนงเขาไม่สู้เลยอ่ะ ไม่ใช่น้องโฟกัสเขาชื่อชาชาเป็นแฟนของเมาส์ไอ้ชื่ออะไรนะเป็นแฟนของใคร
นักกีฬาครับขึ้นบนเวทีแล้วต้องสู้กันต้องชกกัน ไก่ชนก็ต้องชนนักมวยก็ต้องชกครับ
แฟนของใคร
ไม่มีปัญหาครับ
แฟนของเขาชื่ออะไร
3 แต้มแน่นอน
ครับ
สำหรับมุมดำวันนี้
เป็นแฟนของนั่นอ่ะ
ก็ชนะน็อกนี่ได้รับ3แต้มนะครับ
ครับก็ยังเพื่อนๆในทีมคงสิทธาของแมทธิวก็ยังงงๆอยู่ครับว่าเกมจบเร็วไม่นึกว่าเจมจะเปิดเกมบู๊ยก2นี่ต่อยไม่หยุดจริงๆครับฟิต
จบเร็วจริงๆอ่ะ ก็
ก็ต้อง
จริงๆร่างกาย
แน็กไม่สู้เลยอ่ะ
ชมกรรมการวัชรินทร์ด้วยนะครับคุณสมจิตครับถ้าปล่อยให้ยืดเยื้อมากยกแบบนี้อันตรายแน่นอนครับความเป็นมวยความแข็งแกร่งนั้นเจมเห็นกว่าเห็นชัดเจนกว่าแน็กชาลีแน่นอนครับ
ครับจริงๆแล้วก็คุณแมทธิวเองก็โยนท่าแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถูกต้องครับเพราะว่ารับเยอะนักมวยถ้ารับเยอะนี่ก็แสดงว่าจะโดนเยอะแต่ที่สำคัญครับว่าวันนี้การวางแผนของมุมดำให้เดินต่อยเดินชนเดินแยบเดินต่อยนี่คือสิ่งที่ดีงามของกีฬาครับ
เธอ เนี่ย
สุดท้ายคือเพื่อนกันและความรักบนเว้ทีครับ
เอ ย
แล้วความรักของทั้งคู่นี้จะยิ่งเหนียวแน่นมากกว่าเดิมแน่นอนครับคุณสมจิตครับ
ดีไม่สลบเนาะ
แน่นอนครับพบกันบนเวทีครับ
เอาละครับเราได้เห็นไปพร้อมๆกันแล้วนะครับว่าคณะกรรมการได้ยุติการชกในยกที่2นะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โปรโมเตอร์คืออะไรคะเธอ คนจัด เจเจรินคือคนจัด
10 Fight 10 Presented by GS Battery Season ที่
ก็คือวัน นี้2 ยก
2 ครับ
ก็คือวันนี้2ยก อุ้ยเลือดออกเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะอย่างที่ฉันบอกเธอแล้วว่า แน็กอะมีสิทธิ์แบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์แบบเกือบน็อกเนาะ แพ้น็อกแต่ว่านี่เกือบน็อกอ่ะ
เกิดขึ้นในยกที่2ครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่กดดันมากๆครับเพราะผมไม่รู้ว่าจะเอาให้เขาลงยังไง
ฮะ
อืม
ยกแรกในตอนแรกเฮ้ยเอาแล้วเขาเอายากเหมือนกันนะ
เขาก็เอาโหผมแทงหลายทีมากแบบ
ไม่เข้า
โอ้โหดิ้นแบบสุดๆอะสุดๆเขาหยุดดิ้นสุดๆมาก
พอยก2
พอยกสองปุ๊บผมก็ต้องเร่งกำลังเขาอีก
ครับ
ก็ไม่ล้มสักทีอยู่ดีไม่ล้มเว้ยไอ้นี่น้องคนนี้ไม่ล้มจริงๆผมยอมรับเลยก็ต้องกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
ครับ
เอาล่ะอย่าบอกอะไรถึงเขาไหมครับ
อยากจะบอกว่าน้องใจมากน้องแน็กน้องแบบสุดยอดแล้วก็การเป็นนักสู้ที่แท้จริงอ่ะมันคือการกล้าเซ็นสัญญาเว้ยไม่ใช่คุยไว้ให้กล้ามาเว้ย
โอ้ย
บอกเลยน้องมาขึ้นเนี่ยเท่แล้ว
ครับ
เยี่ยมยอดครับขออนุญาตไปหาแน็ก ชาลีบ้างดีกว่า
สวัสดีพี่
เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ยมันมาก
คุณก็ใส่สุดใจเลย
จริงผมบอกเลยใครสงสารผมอย่าสงสารเลยนะผมชอบโดนมาก
ฮะ คุณชอบด้วย
จริงถ้ารู้จริงๆผมชอบโดนมากแต่ด้วยแบบ หลายอย่างที่แบบอาทิตย์ที่ผ่านมาผมแบบถ้าแบบใครรู้เรื่องผมจะแบบเจ็บหลายอย่างมากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ว่านะพี่เขาเก่งสุดยอดจริงแล้วผมไม่เป็นไรจริงๆนะผมบอกเลยว่าผมมันมากจริง
ครับ
<laughs> ชอบมากเพราะว่า
ชอบ ชอบความเจ็บปวด
ใช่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 เพราะว่าแบบครั้งแรกที่ผมเข้าค่ายเนี่ยสิ่งที่ผมขอเลยอย่างแรกคือแบบอัดผมทีอัดผมทีเพราะว่าผมซ้อมน้อยมากผมแบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงวันนี้ถามว่าแบบผิดหวังไหมก็นิดนึงเพราะว่าแบบจริงๆเราก็ตั้งใจแต่แบบมันด้วย
ปากบวมเลยอ่ะ
ครับ
อะไรอย่างแบบพี่เจมส์เก่งมากจริงๆครับผม
แต่เห็นแล้วว่าทั้งคู่ตั้งใจจริงขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่
แทททูไปไหนแล้ววะล้มหมดแล้ว
และสิ่งที่เกิดขึ้นในยกที่2เป็นอย่างไรนะครับเรามีภาพช้าให้ชมนะครับส่งต่อให้กับพี่สมจิตเลยครับ
ดีนะฟันไม่หักเนาะ
ขอบคุณครับน้องกันครับแม่ไม่น่าเชื่อว่าเกมจบ
ครับ
ดีนะฟันไม่หัก
เร็วเหลือเกินผมเสียดายมากพี่นก
ทำไมอ่ะ
เสียดายว่า ring girl ผมได้ดูแค่ยกเดียวเอง
เขาให้มาดูมวยไม่มาดูลิงเกิล
เอาเหรอเอา ring girl ผิวพรรณสวยนี่เพราะอะไรฮะ
อามาโดสิอามาโด อย่าลืมอามาโด
มาดูภาพช้าครับว่าทั้งคู่เกิดอะไรขึ้นบ้างในยกที่1และยกที่2ครับ
อ่ะไปครับไปดูกันครับย้อนความทรงจำกับเวิร์กพอยต์ครับ
อืม นี่ไง
ยกแรกนี่ต้องบอกว่าเจมส์ขยับเข้าหาครับส่วนแน็กเองก็บล็อกป้องกันตัวครับแต่ว่าด้วยการบล็อกเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันมุดเข้าไปในแหวกกายเข้าไปเนี่ยฮะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โดนกระทบกายเข้าไปบางทีก็หนักครับสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยนวดไปเรื่อยครับนวดเหมือนนวดข้าวครับ
โหเขาเน้นหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะเธอ ดูนะ ดูแน็กดิ
นี่ฮะโอ้ยลำตัว
กำปั้นกำปั้นกำปั้นคุณสมจิต
ครับ
ชื่อลูกชายคุณไงกำปั้นกำปั้น
โอ๊ย
โอ้โหลูกนี้ 1-2นี่ไปเหวี่ยงจนว่าขาขวิดเลยนะฮะ
โอ๊ย เสยเมื่อกี้ละโดนฉันว่า
ที่สำคัญคือยกแรกนี่เอง ทางแน็ก ชาลีเนี่ยรับเยอะไปหน่อยนะพี่นก
ครับ
พอรับเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็จริงอ่ะ
เสียรูปเสียการพอโดนบ่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะแผ่วพอแผ่วเสร็จก็ไม่มีแรงที่จะต่อยคู่ต่อสู้นะครับ
อืม
ยกแรกยังพอสวนบ้างนะครับแต่ว่าพอยกสองนี่เจมเปิดเกมไม่มีช่องไฟให้เลยนะครับดูครับ
แต่ถ้าอีกยกนึงเนี่ย ไม่ทันละ
ครับที่สำคัญคือ
เจมส์ก็ใช้พลังเวอร์
ผมนั่งคุยกับพี่เจเจตรินเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมีหมัดหน้า
ครับ
นะครับในซีซั่น2เนี่ยให้มีใช้หมัดแยบกันเยอะๆ
ครับ
เนี่ยอย่างที่สำคัญอย่างน้องเจมส์เดินเข้าหาเนี่ยมีโอกาสต่อยโดนกว่าเพราะว่าขยับเข้าหา
ครับ
ลูกนี้หน้าเยเกครับโอ้ย ต้องบอกว่าแต่ยืนด้วยหัวใจจริงๆลูกผู้ชายคนนี้ครับชื่อแน็ก ชาลี
อ๋อเนี่ยไม่โดนเลยเธอโอ้ยนี่ไง
นะ ลูกนี้ หน้าบิดไปเลยครับ
นี่ยกสองนี่เจมเปิดเกมแบบ ถึงตัวเลยนะครับไม่ยอมให้
แต่ที่สำคัญพี่นกจำได้ไหมว่าแน็ก ชาลีก็บอกว่าผมชอบครับผมชอบครับโดนต่อยผมชอบครับ
ครับ
ครับเขาไม่ปกติครับเขาคุยกับงู
อ่า
ครับคุยกับตัวเงินตัวทอง่
ไม
ครับ
คุยกับสัตว์ทุกอย่างครับ
อ่า
สงสารแน็กอ่ะ
แต่คุยกับหมัดไม่รู้เรื่องครับ
อ่า
แต่แน็กบอกไม่ต้องสงสารแน็กนะคะแน็กชอบ
นี่คือโลกของแน็กชาลีครับที่แฟนๆชอบในสไตล์ของเขานะครับโอ้แต่ว่าวันนี้หนักจริงๆครับนั่นครับแมทธิวโยนผ้ามาแล้วครับ
โฟกัสไม่ได้พูดเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะเธอ
พร้อมกันครับผ้า
ด้านหลัง
หรือว่ายังไม่ได้พูด
ขาวโยนขึ้นสู่เวทีแล้วก็กรรมการก็โบกมือบ๊ายบายพอดีครับ
จริงเหรอตอนไหน
แต่ช่วงนี้
จริงๆแล้วแน็กชาลีในหมัดหน้าดีครับคุณสมจิตครับ
รู้ได้ไง
ครับ
แต่ว่าพอยกสองดูครับดูเจมเดินครับเดินถึงตัวเลยนะครับไม่ไหวครับ
โฟกัสนะ พูดว่าอะไรมั่ง
ครับ
กรรมการวัชรินทร์ขวางดีกว่าครับ
ครับเพื่อนๆก็ทั้ง
หรอ
เชียร์ลุ้นด้วยแล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่แหละครับผมว่าเพราะเป็นภาพที่น่ารักมากของทั้งคู่ในค่ำคืนนี้ครับ
อ๋อ พูดแล้ว
ซ้ายมือผมแพทย์สนามประจำตัวเราครับคุณสมจิตครับเท่อุเทนพรหมินทร์บอกว่าซีซั่นหน้าผมขอได้ไหมครับ
ครับ ปวดใจดังไฟซุบซวงเก็บรอยยิ้มมาไว้ดีกว่าครับพี่เท่ครับ คุณมีรอยยิ้มที่ขาวสะอาดคุณเก็บปากของคุณไว้ดีกว่าครับ
ซ้ายมือผมนี่นะ
อืม
ครับ
โอ้โหสมจิตออกตัวแรงเหลือเกินครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งฮอแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันเพราะว่าซีซั่นที่แล้วนี่ก็สนุกซีซั่นนี้สนุกยิ่งกว่าเดิมเจ็บจริงยิ่งกว่าเดิมจริงๆนะครับ
ครับ ตรงนี้บนเวทีพร้อมแล้วครับไปพบกับน้องกันอีกทีหนึ่งครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
เราได้เห็นจากภาพช้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตประกาศผลอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ชนะในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ เจมส์ กิจเกษมจากทีมแบล็คครับ
ทีมแบ็คชนะนะคะ
ชัดเจนมาก
เลิศ เอ็นดูแน็กอะ
ผู้ชนะในวันนี้ครับเจมส์ กิจเกษม
เจมส์ก็เป็นผู้ชนะนะคะ
คว้า3 คะแนนให้กับทีมได้สำเร็จนะครับ
ทีมแบล็กเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันว่าทีมแบล็กมีคะแนนสะสมกันเท่าไหร่แล้ว
และในโอกาสนี้ครับเชิญพี่เจเจตรินนะครับมอบเข็มขัดทองให้กับผู้ชนะในวันนี้ครับ ให้กับน้องเจมส์นะครับและแน่นอนครับเงินรางวัลอีก 100,000 บาทจาก GS Battery
เฮ้ยขอบคุณมากน้อง ขอบคุณมากครับ เยี่ยมมาก Good best man
และเชิญพี่เจนะครับมอบเข็มขัดเงินให้กับแน็ก ชาลีด้วยนะครับ ผู้ที่สู้สุดใจพญากุ้งอัปรับแม่ ชนะใจทุกคนเลย ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทจาก GS Battery นะครับ
ขอบคุณด้วยนะแม่ขอบคุณครับ
เห็นแล้วว่าทั้งคู่เอาจริง และสำหรับคะแนนรวมของทีมนะครับตอนนี้ทีมไวท์มีอยู่
เนี่ยคะแนนรวมค่ะ
5 คะแนน และทีมแบล็กแซงแล้วครับมี 7 คะแนน
7 คะแนนก็วันนี้ไงวันนี้ได้3คะแนนเลยใช่ปะ อ๋อคือชนะได้ 3
เอาละตอนนี้ผมว่าสำหรับทีมไวท์และทีมแบล็กนะครับคู่คี่กันมาเรื่อยๆแล้วยังเดาไม่ออกเลยว่าใครจะได้แชมป์สำหรับซีซั่นที่
1 แปลว่า1 ยกเหรอ 3-0 อ๋อ
2 นะครับและคู่หน้าจะเป็นใครจะมันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับเขาทั้งคู่กันแบบเต็มๆเลยเดี๋ยวกลับมาครับ
หรออันนี้แปลว่าน็อกเหรออันนี้แปลว่าน็อก
10 Fight 10 Presented by GS Battery ซีซั่นที่ 2 ครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแน็ก ชาลีแล้วก็เจมส์นะคะทีมแบล็กก็ชนะไปเจมส์ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่7คะแนนทีมไวท์มี5คะแนนไปดูกันค่ะว่าครั้งหน้าจะมีใครมาแล้วถ้าเกิดอยากให้เราทำ react แบบนี้อีกสนุกๆก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องว่างจัด Channel ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เอ็นดูแน็กเนาะ